ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย <coughs> ปัจจัยอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรา นอกจากอาหารแล้ว น้ำก็มีส่วนสำคัญ น้ำต้องมีปริมาณมากในร่างกายของเรา ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ เขาบอกวันหนึ่งต้องอย่างน้อยไม่ต่ำนะ ไม่ต่ำกว่า6แก้วไม่ต่ำกว่า6ขวดดังกล่าว บริษัทศรีวรรณวัฒน์ บริษัททิปโก้ ผลิตน้ำดื่ม ออร่าโอ้โดยคุณชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ น้ำดื่มออร่านี่มีทั่วไปหมดเลย วันเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ ถามว่าต่างยังไง ต่างมากเลยนะ อาตมาเคยอยู่ชนบท อยู่ไกลมากเลยนะ ต้องโยกน้ำ ต้อง ไปกรองน้ำจากแม่น้ำเขาเรียกว่า น้ำจากทราย หมายถึงว่า ให้ แม่น้ำเรามีทรายขึ้นนิดหนึ่งมีทรายอยู่ใน ริมๆแล้วก็ไปเอาน้ำจากบ่อทรายมา น้ำบ่อทรายจะเป็นน้ำที่ใสและ ใส แต่มันก็ยังอร่อยไม่เท่ากับน้ำดื่มน้ำฝน น้ำฝนที่ชื่นใจ น้ำฝน ปัจจุบันนี้หายาก ต้องน้ำออร่า น้ำออร่าเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ ผลิตจากภาคเหนือของเมืองไทยดังกล่าว ออร่านั้นถือว่าสุดยอดเป็นที่สุดเลย น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา บริษัท ทิปโก้ได้แหล่งน้ำธรรมชาติ ใต้ดินดังกล่าวใต้ภูเขา แล้วก็สูบเอามาเพื่อผลิตน้ำออร่า จืดสนิทได้รสชาติและวิตามินดังกล่าว ขออนุโมทนาสาธุการ บริษัททิปโก้โดยคุณ ชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์น้ำดื่มออร่า พุทโธเงินมา ธัมโมเงินมีสังโฆเงินเหลือทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลิตี